ย่ามาพอกันบ่ค่ะ
พอกัน
สวัสดีค่ะ
ไอ้พญาไอ้โกสัมพี
ครับถือว่าเป็นปีแรกนะครับ
วันนี้เรา
เป็น
แม่น
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตอัดคลิป
ครั้งแรกพร้อมเป็นเทื่อแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกพร้อมที่ผมได้ล่ำเรื่องแบบเต็มโตนะครับปกติเมื่อก่อนก็เคยแต่ล่ำก่อนล่ำซิ่งล่ำอิหยังไปจังซี่นะครับผม
อ่า ครับ ปีนี้ท้าทายสุดๆเลยนะครับ
เป็นก่อนแรกนะลูก
ท้าทายที่สุด
จ้ะ
ฉากที่
เลยนะครับ
เดี๋ยว
6 ย่าจำสวนนะครับ
ขอคำแนะนำจากไอ้ไส้เฮ้านี่แหละนะครับผม
ครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาซ้อมกัน
ก่อนนั่ง
รายงานตัวผู้ขามีนามว่ายายจำสวน
เนาะพี่น้องเนาะ ครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เกิดมาดนพ่อควรแต่บ่มีเด้อผัวสอน
ก็จะไม่
กอดแต่บ่อนนอนแรงแนวมีแห้งคือเขาว่า
สวัสดีพี่น้องครับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่พ่อครู
บ่เคยเห็นดอกจ้า หาได้กะบ่มี
ไกด์ให้กับ นางเอกหมิวรัชดาพร
เกิดมาดนสนีบ่มีผู้มานอนเคียง
พี่น้อง
ฟังเสียงกาเสียงนกอยู่สวนสุแลงเศร้า ลับใส่เหนือหัวเจ้าพิมพิสารพญาใหญ่ เบิ่งแยงสวนดอกไม้ธิดาไทยพ่อเมือง อยู่กับคนบ่ฮู้เรื่องบักกากำผู้ดำกาย จากลูกไผ่หลานไผ่มาอยู่นำแต่ยังน้อยญานี่คอย ถนอม เลี้ยง สมมุติโตผู้ขาคือญาจำสวน
ฟังแต่ก่อนล่ำกันนาสีหูแล้วพี่น้องก็ได้รับบทบาทที่ยัง
รับใส่องค์ราชาพระธิดาเทิงเจ็ดพร้อม
แล้วก็มาถึงนางเอกปอมแปมนะครับ
หอยมาไล่ไปน้อมถวายองค์
ตอนนี้มานั่งรอคิวให้พ่อครูอัดไกด์ให้นะฮะ
บ่เคยขาด พระบาท <coughs> ให้ค่อยได้เบิ่งแยง บักดำเอ
ปีนี้ก็พ้ลิกบทบาทเช่นกันนะครับสำหรับนางเอกปอมแปมพลิกบทบาท
ย อยู่น้ำยามาจนใหญ่ เป็นบ่าวแล้วยามใดสิหาเมียมาเลี้ยงยาละดำ
มาเป็นบอกว่านางเอกเต็มโตเลยบัดนี้
นี่คือคำเบากาดำ
พี่น้อง เดี๋ยวจะ
ปีนี้เป็นนางร้ายเต็มตัว
ออกความได้เนี่ย กาดำไปหาแล้ว
เป็นนางลายติ เอาว่าเป็นนางเอกติ
อืม บ่ค่ะปีนี้เป็นนางร้ายเต็มตัว
เป็นนางลาย
พวกนี้เด็กวัดออกไปบัดนี้
บอกได้เลยว่าปอมแปมปีนี้จะจี๊ดมากนะครับ
อันนี้ก่อนแรกช่วงแรกสิมีก่อนเดียวเนาะลูก
ว่าเป็นพยาธินี่พี่น้องตัวจี๊ดเลยครับ
จ้ะ
เปิดหาตัวต่อไป
แต่เป็นตัวจี๊ด
อุ้ยวางเถอะอันเก้าอี้รู้
เว้ย
หนูรู้สึกว่าหนูมีกลอนเดียวบ่
ก็อีรู้มันตากฝนตากแดดฝนนะ
บ่นะ ญาจำสวนมีหลายอยู่ดิ
ปีนี้จะเป็นตัวจี๊ดนะครับนางเอกปอมแปมจะเป็นตัวจี๊ด
ส่วนมากมีแต่บทเว้า ร้ายแบบร้ายค่ะ
มีหก
ร้ายเต็มรูปแบบเลยนะคะ
อันนี้เจ็ด
สำหรับนางเอกมิวกับพลิกบทบาทนะครับพลิกบทบาทจากนางยักษ์
ยาเว้ายาเว้า ครับผม อันนี้บทที่
เดี๋ยวพี่น้องเฮาก็สิได้เห็นบทบาทของแต่ละคนอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเราก็จะ ให้ได้ดูว่าใครที่เป็นนางเอกตัวจริงใครที่ได้เป็นพระเอกตัวจริง
มันสิอยู่ท้ายๆ
พระเอกตัวจริงก็คือเฒ่ากำกาดำนั่นแหละแต่
อันนี้ก็ยาบ่ ยา
นี่เด้
ว่า
ลำมาอ๋อ
ในภาคที่แปลงร่างเป็นชายรูปงามชายคนรอเนี่ยผู้ใดสิได้รับบทบาทกันเดี๋ยวพี่น้องมา
ก่อนที่สองหน้าที่ 25
ค่อยติดตามกันแล้วกันนะครับแล้วก็นางเอก
ยายญาถือดอกไม้มาไล่ แล้วเฝ้ายางเดินตามทางบ่ซาหันหน้าเข้าสู่วัง ถึงยานผิดพลาดพังพญาบ่นอพอใจพวงมาลัยในมือแม่นบักดำเป็นคนหอยย่านแต่หัวของข่อยมันสิหลุดจากบา คันพญาเพิ่น บ่ปลื้มคงตายแท้ แม่นแน่นอน โอ้ยโนเฮา โอ้ยโอ้ยโอ้ยลานา
ตายแท้ คงตายแท้
บทบาทนะครับ
แม่นแน่นอน
เดี๋ยวพออ่านอีกเทีหนึ่งบางหันมันอ่านมาท่าน
บทบาทนั่งอย่างมาก
ยายยาถือเอาได้มาไล และเฝ้ายางเดินตามทางบ่ซาหันหน้าเข้าสู่วัง ถึงยานผิดพลาดพลั้งพญาบ่นอพอใจ พวงมาลัยในมือแม่นบักดำเป็นคนหอยย่านแต่หัวของข่อยมันสิหลุดจากบา คันพญา เพิ่นบ่ปลื้ม คงตายแท้ แม่นแน่นอนคงตายแท้ แม่นแน่นอนอุ้ยโนเฮาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยลานา เปิดเบิ่งอีกเพราะว่ายังมันยังมีอีก
มีอีกบ่พ่อ
มันน่าสิมีเด้
สาม สามก่อนบ่ สามก่อน ตาดำรุ่นนี้เว้า
สารไป
ยายพูด อืม
น่าสิหมด
เบิด
<coughs> กันฮอดพี่ อ่ะหมดมันนั่นล่ะลูกบ่ได้เล่นหลายมันคนมันตัวแสดงหลาย
อืมขอบคุณ
จ้ะ
แต่ว่า ก่อนนี่ ใช่ล่ะ
พับไว้หมองได้เป็นของเจ้าของไม่มองลำ พับปั๊บไว้โลดแล้วก็ให้ พิจารณาคำเว้านำ
จ้า ยายถือ ยายถือเอามาไล่นี่บ่คะลำมา
คือสิ ล่ำยางออกไปเลยนะ
คงตายแท้ แม่นแน่นอนคงตายแท้ แม่นแน่นอน
โอ้ยน้อเฮา
โอ้ยน้อ โอ้ย
นั่นล่ะ จังซั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูอะกังวลแต่บัตรลง
เฮ้ย
บัตรลงครับอันนี้ถนอมเลี้ยง แล้วก็ลงไปเลยบ่มีโอบ่หยังยายคอยถนอมเลี้ยง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
กะซ้ำกะได้เด้ล่ะลูกจังซี่
ค่ะ
จริงๆผู้นี้เป็นผู้ปกป้องนางเอกเด้แต่ว่ายามากกับเขา
จากลูกไผหลานไผมาอยู่นำแต่น้อย <coughs> มาอยู่นำแต่ยังน้อยใส่ละมันเป็นอันนี้บ่เอาลำมันบ่
แม่นค่ะรายงานตัว
ดำไก่
มีน้ำว่า
เนื้อดำกายจากลูกไผหลานไผมาอยู่นำแต่ยังน้อยยานี่คอยถนอมเลี้ยงยานี่คอย ถนอม เลี้ยง ถ้าซ้ำได้
ยานี่คอ ยานี่
คอยถนอม เลี้ยง ยานี่คอย ถนอมเลี้ยง ก็จังซี่กันได้แหละมันบ่ได้ยากลูก
ไปทอง เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศค่ะการสอบนำอาจารย์ ขั้นบรมอาจารย์นะคะก็ว่าได้ค่ะ ถือว่าเป็นบทอีกหนึ่งบทที่ท้าทายหมิว รัชฎาพรนะคะว่ารูปแบบมันสิออกมาเป็นแบบใดนะคะฝากติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันค่ะ บอกเลยว่าปีนี้สนุกแน่นอนสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ได้ไป <laughs> ปอมแปม บ๊ายบาย
ปอมแปมเป็นนางเอกเด้